รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้นะคะหนุ่มแอมยังคงอยู่ที่จังหวัดระยอง เขาจะพาเราไปชมธรรมชาติกับสวนพฤกษศาสตร์ระยอง กับความสวยงามของป่าเสม็ดโบราณ จะสวยขนาดไหนนั้นตามเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ Isuzu ครับวันนี้ครับผมมากับรถคู่ใจคันนี้ครับ Mu-X นั่นเองครับผมพามาเที่ยวที่จังหวัดระยองหลายคนนะครับเข้าใจว่าถ้าหากว่ามาเที่ยวที่ระยองก็ต้องไปเที่ยวทะเลใช่ไหมครับแต่วันนี้เราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับมาสัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงามที่นี่เลยฮะสวนพฤกษศาสตร์ระยองนั่นเองครับเขาบอกว่าบรรยากาศที่นี่สวยมากๆนะฮะธรรมชาตินี่โอ้โหอย่างนี้เลยเดี๋ยวมาเที่ยวไปพร้อมกันเลยครับ มาเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองที่นี่นะครับยังได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติแล้วก็ได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ต่างๆเพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่รวบรวมต้นไม้สายพันธุ์ต่างๆเอาไว้ถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับในภาคตะวันออกเลยครับผม เส้นทางธรรมชาติต่างๆนะฮะคุณผู้ชมครับเขาก็จะมีเป็นฐานการเรียนรู้แบบนี้คอยให้ความรู้เอาไว้มีป้ายติดแสดงให้เห็นว่าต้นไม้แต่ละต้นมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างแล้วก็สอดแทรกความรู้เอาไว้แบบนี้ตลอดเส้นทางเลยมาเที่ยวแถมได้ความรู้กลับไปด้วยครับ เราจะไปสะพานเชื่อมตรงนี้นี่ไปป่าเสม็ดโบราณมีต้นมะม่วงต้นเบิ่มเลย มีฐานชมวงอะไรวันนี้เลยมาแล้ว น้ำแบบใสๆเห็นสาหร่ายเห็นปลาเห็นต้นไม้ชอบแบบนี้มาก นี่ฮะคุณผู้ชมครับคือไฮไลท์อีกหนึ่งจุดเลยที่บอกเลยว่าสวยมากๆบรรยากาศของป่าเสม็ดโบราณแล้วก็จะมีต้นเสม็ดขาวเรียงรายซับซ้อนไปหมดเลยในช่วงน้ำขึ้นครับเขาก็จะพายเรือเลาะเลาะเลาะตามต้นเสม็ดขาวแบบนี้นะครับแต่วันนี้อีกแบบหนึ่งน้ำลดลงไปแล้วเราจะเห็นนะฮะบรรยากาศของต้นเสม็ดขาวเต็มไปหมดเลยผมบอกเลยว่าเหมือนภาพเขียนภาพวาดมากๆฮะต้องมาเที่ยวให้ได้ฮะ คุณผู้ชมครับเขียวๆสวยๆตรงนี้นะครับปกคลุมต้นไม้เต็มไปหมดเลยนี่คือย่านลิเภาหรือว่าเฟิร์นชนิดหนึ่งที่นิยมเอามาทำเครื่องจักสานต่างๆที่เราเคยได้ยินอยู่เป็นประจำนี่คือของจริงดูสบายตาแบบเขียวๆแบบนี้นี่สวยจริงๆฮะสวยมากๆ ที่นี่คือสะพานรักเสม็ดชื่อเพราะมากนะครับเป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดที่สวยงามของที่นี่บรรยากาศนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับสวยจริงๆฮะธรรมชาตินี่สร้างออกมาได้งดงามมากๆ ในการมาเที่ยวที่นี่ครับให้นักท่องเที่ยวเลือกได้นะครับว่าคุณอยากจะเดินชิวๆเองก็ได้ฮะหรือว่าถ้าใครอยากจะปั่นจักรยานเล่นก็ได้นะครับวันนี้เนี่ยเลือกสองแบบเลยเดี๋ยวลองอีกบรรยากาศหนึ่งกับการปั่นจักรยานเที่ยวด้วยครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าสวยงามสุดๆครับบรรยากาศนี่ธรรมชาติอย่างนี้นี่ชอบมากๆครับเดินได้ทั้งวันเลยนะครับวันนี้ลุยทางบกกันแล้วฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะพาไปลุยทางน้ำกันบ้างนะครับกับที่นี่แหละฮะสวนพฤกษศาสตร์ระยองครับวันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับอีซูซุต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
เอต้องขอขอบคุณ Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกกับสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆแบบนี้นะคะ
Z T V.
ตอนนี้นะคะเออยู่ที่ร้าน Fabio Italian Steakhouse ที่นี่นะคะคุณผู้ชมเขาเสิร์ฟเป็นอาหารอิตาเลียนแบบโฮมเมดแต่ว่าปรับรสชาติให้ถูกปากคนไทยมากยิ่งขึ้นนะคะร้านนี้เป็นร้านอาหารอิตาเลียนที่โด่งดังมากๆในประเทศไทยเราเพราะว่าเปิดมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วสาขาแรกเขาจะอยู่ที่สุขุมวิทแล้วก็ย้ายมาที่บองมาเช่มาจนถึงสาขาปัจจุบันที่เอ๊นั่งอยู่ตรงนี้นะคะที่สาขาหมู่บ้านพงเพชรการบินไทยค่ะและเมนูที่เขาเสิร์ฟเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้เอเลือกมาเป็นเมนูอันโด่งดังของที่นี่วางอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทานกันนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะ มาประเดิมอย่างแรกเป็นซุปข้นกุ้งซุปของเขาจะไม่ใส่แป้งเลยมาลองชิมกันเลยค่ะ เป็นเมนูที่หวานแบบกลมกล่อมเอว่าเด็กๆน่าจะชอบเลยล่ะค่ะเมนูอย่างต่อมานะคะเป็นสลัดยำกุ้งแซ่บเป็นสลัดที่เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำยำแบบไทยๆก็จะมีกุ้งตัวโตๆมีเบคอนกรอบแล้วก็ผักหลากหลายอย่างเลยล่ะค่ะ มีรสชาติที่แบบคล้ายๆยำผสมกับสลัดคุณผู้ชมที่ชอบอาหารที่มีรสชาติแบบเข้มข้นต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะเมนูอย่างต่อมาค่ะเป็นสลัดมะเขือเทศฟาเบเซ่ก็จะเป็นมะเขือเทศสดแล้วก็ชีสสดและพวกเครื่องเทศต่างๆก็จะเป็นเครื่องเทศที่มีความเป็นไทยๆด้วยมาลองชิมเลยค่ะ มะเขือเทศมันจะมีรสเปรี้ยวๆชีสก็จะเป็นมันๆนะคะแล้วก็จะหอมพวกผักเครื่องเทศมากๆค่ะไปต่อกันด้วยเมนูผักโขมผัดพริกแห้งเบคอนกรอบ ความสดของผักโขมกับความกรอบและรสชาติที่แบบมีเค็มอ่อนๆของเบคอนกรอบเนี่ยมันเข้ากันเลยละค่ะไปต่อกันด้วยเมนูพิซซ่าที่นี่เขามีพิซซ่าหลากหลายหน้าไว้คอยให้บริการนะคะแต่วันนี้เอเลือกมาเป็นพิซซ่าขี้เมากระเพราหมูเป็นพิซซ่าแบบไทยๆมาลองชิมเลยนะคะ เป็นพิซซ่าที่มีความเป็นไทยๆขี้เมาที่รสชาติแบบจัดจ้านชีสเยิ้มๆเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะปิดท้ายเมนูอาหารคาวด้วยสตูขาวัวเสิร์ฟมาพร้อมกับสปาเกตตี้นะคะ สตูของเขารสชาติเข้มข้นมากเนื้อมันเปื่อยมากๆเป็นเมนูที่มาแล้วต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ชอบทานอาหารอิตาเลียนเป็นแบบโฮมเมดนะคะภายใต้บรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเหมือนนั่งรับประทานอาหารอยู่ในบ้านของตัวเองต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะ Fabio Italian Steakhouse ซึ่งการเดินทางก็หาไม่ยากคุณผู้ชมขับมาที่เลียบคลองประปาฝั่งแจ้งวัฒนะแล้วเลี้ยวขวาเข้ามาในซอยพงเพชรการบินไทยตรงมาอีกประมาณสามร้อยเมตรนะคะก็จะเจอร้านอยู่ฝั่งขวามือรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมายเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
Z T V Z T V.
ท้ายรายการกับ Z Special วันนี้นะคะเอก็มีเรื่องราวดีๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
เอ็ม จี สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่เข้าร่วมงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับการนำนวัตกรรมรถใหม่หลากหลายรุ่นมาร่วมจัดแสดง เริ่มจากไฮไลท์ด้วยการเปิดตัว เอ็ม จี Cyberster รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมห้องโดยสารสไตล์ gaming คันแรกของโลก ให้ระยะทางในการขับขี่ถึง แปดร้อย กิโลเมตร ดีไซน์ภายนอกสืบทอดความคลาสสิก ผสานความสปอร์ตทันสมัยได้อย่างลงตัว ภายในออกแบบเป็นธีม e-sport ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกของเกม พร้อมการเชื่อมต่ออัจฉริยะรองรับเทคโนโลยี ห้าจี และล้ำไปอีกขั้นด้วยเทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติระดับ สาม ซึ่งก็ได้รับการยกย่องจากสื่อและแฟนๆทั่วโลกทันทีที่ได้ยลโฉม เอ็ม จี ยังสร้างโมเดลที่ปรับแต่งขึ้นมาอีกหลายรุ่น ซึ่งจุดประกายความสนใจด้วยผลิตภัณฑ์ที่นำเทคโนโลยีใหม่และแฟชั่นเข้ามามีส่วนร่วมกลายเป็นแลนด์มาร์คสุดอินเทรนด์สำหรับผู้บริโภคที่มีหัวใจวัยรุ่น นับตั้งแต่การนำเสนอแบรนด์ รวมถึงจำนวนผลิตภัณฑ์ ไปจนถึงการปรับเปลี่ยนรูปแบบบริการ เอ็ม จี แสดงให้เห็นถึงแก่นแท้ทางจิตวิญญาณของแบรนด์ที่ไม่ประนีประนอม ไม่ทำตามแบบสุ่มสี่สุ่มห้า และไม่เคยยอมแพ้ และในปีนี้ก็ยังคงให้ความสำคัญกับการปรับแต่ง sport tuning แฟชั่นและ trendy เทคโนโลยีอัจฉริยะและ e-sport เพื่อแสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่สดใสและโดดเด่นของแบรนด์ เอ็ม จี บริษัท Master Group Corporation Asia หรือ เอ็ม จี ซี Asia หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจค้าปลีกยานยนต์ครบวงจรในประเทศไทย ตระหนักถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน เดินหน้าจัดมาตรการเชิงรุกเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเต็มที่ สร้างความมั่นใจและปลอดภัยให้กับลูกค้าทุกๆราย โดย เอ็ม จี ซี Asia ดำเนินมาตรการเข้มข้นในการป้องกันโควิด สิบเก้า สำหรับลูกค้าและพนักงานทุกระดับ มีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในทุกโชว์รูม รวมถึงพื้นที่สำนักงานอย่างสม่ำเสมอ การทำความสะอาดและพ่นฆ่าเชื้อก่อนนำรถให้ลูกค้าทดลองขับ บริการตรวจคัดกรองเชื้อฟรีสำหรับบุคลากรทุกคนทุกระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเพิ่มสวัสดิการด้วยการทำประกันภัยโควิด สิบเก้า ให้กับพนักงานทุกราย เพื่อลดความเสี่ยงเลี่ยงโควิด ตอกย้ำความใส่ใจและห่วงใยลูกค้า
ที่ เอ็ม จี ซี Asia ครับ เราได้มีการจัดให้ตรวจคัดกรองเชื้อโควิด สิบเก้า กับพนักงานทุกท่านในเบื้องต้นนะครับ เพื่อดูแนวโน้มการติดเชื้อ หากพนักงานเรามีการติดเชื้อ เราจะส่งไปทำการรักษาตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขทันทีครับ ฉะนั้นจึงขอให้ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการกับเรามีความมั่นใจในส่วนนี้ครับ
ตลอดเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ เอ็ม จี ซี Asia ดำเนินธุรกิจค้าปลีกยานยนต์ เน้น สาม ความสำคัญสูงสุด คือ บุคลากร ลูกค้า และพันธมิตรทางธุรกิจ แม้ปัจจุบันกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง แต่ก็พร้อมรับมือเป็นอย่างดี มาตรการนี้ถือเป็นการสร้างความมั่นใจและปลอดภัยให้กับลูกค้าคนพิเศษทุกคน อุ่นใจกันแล้วไปกันได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอ๊ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆ Daddy Do Cafe สาขาราชพฤกษ์สวัสดีค่ะ